สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมาในเรื่องราวที่ค่อนข้างจะโรแมนติก ปนเซ็กซี่ ปนว่าวิวสยิวหัวใจนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าแสง daylight เพิ่มไฟรักให้ลุกโชนนะครับ แสง daylight คืออะไร แสง daylight คือแสงในตอนกลางวันนะครับ ที่นำเรื่องนี้มาเสนอเนี่ย อันนี้มาจากประสบการณ์ความชอบของตัวผมเองเลยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบว่าทำการบ้านหรือว่ามีอะไรกุ๊กกิ๊กในตอนกลางวัน เพราะอะไร เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยผมในความรู้สึกผมนะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะ ผมรู้สึกว่าไอ้แสงจากพระอาทิตย์เนี่ย แสงแดดเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ดี หนึ่งเลยคือเราสามารถมองเห็นภาพต่างๆ ที่เราอยากเห็นได้อย่างชัดเจน ผมเป็นคนที่เวลามีเซ็กหรือเวลาทำการบ้านเนี่ย ผมจะชอบเห็นอีกฝ่ายหนึ่งชัดๆ สีหน้าแววตาผิวพรรณ ผมชอบดูผิวพรรณคนมากนะฮะ ผิวพรรณคนไรขนหรือความอ่อนนุ่มละมุนเนียนของผิวเนี่ยผิวผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ยิ่งเราเห็นชัดๆมากเท่าไหร่นะ ผมจะรู้สึกว่ามันทำให้ปลุกอารมณ์มากเท่านั้น ทำให้มีอารมณ์มากเท่านั้นนะครับ ถ้าสาวๆนึกไม่ออกนะฮะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงมักจะเขินจะอายเวลา ถ้าสมมติมีอะไรกันตอนกลางคืนแล้วเปิดไฟ อย่าว่าแต่ตอนกลางวันเลย แค่ตอนกลางคืนแล้วเปิดไฟเนี่ย ผมเชื่อว่าสาวๆหลายคนมีความเขินอาย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าอายนะ มันเขินมันอะไรเงี้ยแต่นะในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าคุณเปิดใจนิดนึง แล้วลองเนี่ยอย่างที่ผมสอนในวันนี้ลองเอากลับไปทำดูเป็นการบ้านนะฮะ การบ้านของผมในวันนี้นะฮะ ลองไปมีอะไรในแสงแดดหรือแสง daylight ดูนะฮะ มันจะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งคู่ไหนเนี่ยผ่านความซ้ำซากจำเจอะความน่าเบื่อหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันก็ปิดไฟทุกครั้งทำกันตอนกลางคืนทุกครั้งทำแต่บนเตียงทุกครั้ง โอ้โห บทรักอย่างนั้นผมว่ามันเซ็งตาย ยิ่งถ้าคบกันมานานๆสัก10 ปี 15 ปี แล้วก็ทำแต่ในห้องนอนปิดไฟมืดตื้อทุกคืนเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ตื่นเต้นนะฮะวันดีคืนดีวันไหน อยู่บ้านกันแค่2คนหรือว่าไม่มีลูกไม่มีอะไรอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แค่2คนเนี่ยลองกลางวันสักหน่อยนึงแล้วคุณจะได้โมเมนต์ที่มันต่างออกไปนะครับมันจะเกิดความตื่นเต้นความประทับใจความเร้าใจแปลกใหม่นะฮะถ้าสาวๆนึกภาพไม่ออกผมอยากให้คุณนึกถึง feel หนังเกาหลีหนังเกาหลีหรือซีรีส์เกาหลีที่แบบเป็นหนังรักหน่อยนึงหรือเป็นหนัง erotic หน่อยนึงผมเชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องเคยดูหนังเกาหลีประเภทแบบแนวหนังรักแนวหนังโรแมนติก erotic เนี่ย มันจะมีฉากที่เป็นฉาก make love อะ love scene ในตอนกลางวันเนี่ยสาวๆสังเกตไหมฮะโดยเฉพาะหนังเกาหลีเนี่ยผมแนะนำเลยนะหนังเกาหลีเนี่ยเวลาฉาก love scene กลางวันเนี่ยเขาจะฉาย ถ่ายซูมไปที่ผิวพรรณของคนนะฮะทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเวลาเห็นไหมฮะเวลาโดนกับแสงแดดหรือแสง daylight เนี่ยเราจะเห็นความละเอียดของผิวนะฮะเห็นไปถึงลายขนเลยเขาขนลุกอยู่หรือเปล่าสมมุติเราลูบเขาเราจูบเขาอยู่แล้วเขาขนลุกหรือเปล่าผิวเนื้อเขาเนียนแค่ไหนตอนเหงื่อผุดออกมาเป็นยังไงนะฮะผมจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเวลาสายตาเราเห็นปฏิกิริยาธรรมชาติสัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์จากภาพที่เห็นนะฮะเกิดอารมณ์ทางเพศเกิดความเร่าร้อนเกิดความรุ่มร้อนนะครับมันจะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า mood มันเป็น mood tone ที่ดีนะครับทำให้ประสาทสัมผัสทางสายตาเราเนี่ยถูกปลุกเร้าให้เกิดความต้องการให้เกิดความ เอาง่ายๆนะภาษาชาวบ้านเกิดความหื่นกระหายในรสรักหรือในบทรักลีลารักครั้งนั้นมากกว่าเดิมนะฮะลองปรับนิดนึงตัดความเขินอายออกไปนิดนึงแล้วลองดูคุณจะได้สัมผัสกับไอ้ความแปลกใหม่ที่คุณไม่เคยพบเห็นมาก่อนยิ่งถ้าใครชอบอ่านนิยายโรแมนติกชอบดูหนังโรแมนติกชอบดูหนังอีโรติกเนี่ยสาวๆควรลองนะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าอุ๊ยคุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในหนังเกาหลีโรแมนติกไปซะแล้วนะฮะเวลาคุณเห็นผิวเขาเห็นตัวเขาหรือเวลาเขาเห็นตัวคุณเห็นผิวคุณเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกมันจะให้ mood tone ที่มันแตกต่างไปนะฮะอันเนี้ยตัวผมเองชอบด้วยแล้วผมก็เคยไปอ่านเจอในเว็บไซต์ต่างชาติด้วยของอเมริกันมันเป็นบทความจำชื่อนักเขียนไม่ได้แล้วเขาเขียนเอาไว้ว่าไอการที่มีอะไรกันตอนกลางวันเนี่ยมันสร้าง mood tone นะฮะ mood คือสร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกที่แปลกใหม่ให้คู่รักแก้ความเบื่อหน่ายแก้ความจำเจแล้วมันกระตุ้นให้ passion เนี่ยบางคู่ passion ใกล้มอดเนี่ยมันลุกโชนมันปลุกให้ตื่นตัวขึ้นมาใหม่ได้ดีนะฮะอ่ะก่อนหมดเรื่องนี้นะฮะมีฝากอีกนิดนึง3ท่าที่แนะนำนะฮะ3ท่าเด็ดที่แนะนำสำหรับไว้ใช้เล่นเกมในแสง daylight หรือในตอนกลางวันเนี่ยนะฮะท่าแรกเลยคือ doggy doggy นี่คือท่าที่ผู้หญิงคลานอยู่ข้างหน้าผู้ชายยืนหรือคุกเข่าอยู่ข้างหลังนะฮะท่านี้จะเกิดผลดีกับผู้ชายมากๆนะฮะผู้ชายเพราะอะไรเพราะผู้ชายเขาจะเห็นแผ่นหลังของคุณเห็นก้นของคุณได้อย่างชัดเจนในแสง daylight นะฮะเห็นลายผมที่คอเห็นอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นภาพที่ผู้ชายเขาตื่นเต้นผู้ชายจะชอบมากและจะติดใจมากกับท่านี้ยิ่งถ้าเป็นกลางวันเป็นช่วงบ่ายแดดบ่ายเนี่ยมันจะสวยกว่าแดดเวลาอื่นนะฮะ ถ้าจะอยากทดลอง daylight ให้ทดลองแดดบ่ายบ่ายแบบ4โมงอ่ะ4โมงแบบคล้อยๆ3โมง4โมง5โมงแบบพระอาทิตย์ยังไม่ตกแต่ว่ามันเป็นแสงส้มๆเนี่ยผู้หญิงจะเซ็กซี่มากในแสงนั้น4โมงเย็น5โมงเย็นนะครับจำไว้เลยนะฮะเป็นแสงที่จะทำให้คุณเซ็กซี่มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอ่ะท่าแรก doggy อีกท่าหนึ่งคือท่านี้หลายๆคนอาจจะชอบนะฮะแต่ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ทำอันนี้แนะนำให้กับผู้ชายที่ทำแล้วกันท่า69นะฮะ69คือกลับหัวกลับหางนะครับคือการที่คุณกับเขาใช้ปากให้กันในเวลาพร้อมกันนะครับสลับกันทำ oral sex นะครับท่านี้ก็จะทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยเห็น มิติใหม่ที่มันชัดเจนขึ้นแล้วมันอาจจะเร้าใจเร้าอารมณ์ขึ้นในหลายๆคู่นะฮะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างเซ็กซี่เหมือนกันนะครับท่าสุดท้ายนะครับมีพ็อปนิดนึงนะฮะอยากให้เป็นมีเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วไปตั้งอยู่หน้ากระจกนะฮะตั้งอยู่หน้ากระจกแล้วผู้ชายนั่งอยู่ที่เก้าอี้ผู้หญิงนั่งตักนะฮะจะหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกก็ตามนะครับมันจะเป็นภาพที่เร้าใจนะฮะเหมือนคุณดูหนังเกาหลีอยู่เลยเหมือนคุณดูหนังอีโรติกเกาหลีอยู่เลยนะครับท่านี้จะเหมาะสำหรับสาวๆและ คู่รักที่ใจกล้านิดนึงนะฮะอ่ะพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วมันจะเริ่มเรท X ขึ้นเรื่อยๆนะฮะเอาเป็นว่ามีมาฝากไว้แค่นี้แต่ถ้าใครอยากรู้ลึกอยากลงลึกอยากเรียนลึกๆถึงท่าที่มันแปลกใหม่ท่าที่มันแบบว่าช่วยกระตุ้นให้คุณและคู่รักเนี่ยมีความสดใสซาบซ่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ไปเรียนในคอร์สฟิน Therapy นะฮะคอร์สฟิน Therapy หรือคอร์สบำบัดเนี่ยนะฮะเซ็กบำบัดรักบำบัดเนี่ยนะฮะจะช่วยทำให้คุณเนี่ยลีลารักที่มันน่าเบื่อเกมรักเก่าๆที่ไม่พัฒนาท่าทางที่มันแบบถึงทางตันแล้วเนี่ยในฟิน Therapy เนี่ยจะช่วยทั้งให้คุณเนี่ยนำความรู้จากบทเรียนที่ผมสั่งสมมาจากประสบการณ์ของผมนะครับไปสอนให้คุณเนี่ยเอาไปปรับใช้ให้ลีลารักกลับมาสดใสสู้ซ่าไฟรักร้อนแรงอีกครั้งนะครับสนใจก็ทักมาที่ไลน์นี้นะครับ @trainervic นี่นะครับ ผมและทีมงานจะรอ standby ตอบคำถามให้คุณแล้วก็ใครสนใจคอร์สออนไลน์ก็ถามมาเรามีแนะนำให้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟิน Therapy มีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟิน Therapy จะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง10บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟิน Therapy จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ